โอเค สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับ ครูพิเศษสอน Forex เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ผมได้มีโอกาสไปพบปะพูดคุยกับคุณมาริโอซิง คุณมาริโอซิงคือใครครับ ก็คือเขาเป็นนักเทรดระดับโลกนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวจากการเทรดเลย แล้วก็เป็นนักเขียน ซึ่งถ้าใครติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ แล้วเห็นผมรีวิวหนังสือเช่น Unlocking the World's Largest Financial Secret หรือ สิบเจ็ด กลยุทธ์ในการเทรด นั่นแหละครับ เขาคือคนที่เขียนหนังสือทั้งสองเล่มนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็น ซี อี โอ ของ Broker FullertonMarkets ด้วยนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเขานะครับ ในงานเปิดตัวหนังสือเล่มที่ สี่ ของเขานะครับ เขามีหนังสือทั้งหมด สี่ เล่มนะครับ ก็คือมีเล่ม หนึ่ง เล่ม สอง นะครับ ซึ่งรีวิวไปแล้วใน YouTube นะครับ ท่านสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็ผมก็แอบไปได้ลายเซ็นเข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ก็ขอบคุณคุณมาริโอมากเลยนะครับ หนังสือเล่มที่สามของเขานะครับ ยังไม่ได้รีวิวลงใน YouTube นะครับ ก็คือเล่มนี้ฮะ สุดยอดความลับแห่งความสำเร็จของนักเทรดระดับโลกนะครับ ก็คือนักเทรด Forex เนี่ยที่ประสบความสำเร็จมีใครบ้างนะครับ เขาก็เขียนลงในหนังสือเล่มนี้นะครับ มีทั้งผู้ประกอบการนักลงทุนนะครับ มีดรดีเวศด้วยนะครับ อยู่ในเล่มนี้ก็สามารถนำไปอ่านได้นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นเชิงจิตวิทยานิดนึงนะครับ ก็สามารถนำไปดูได้นะครับผม อันนี้คือหนังสือเล่มที่สามเขา และเล่มที่สี่นะครับ เป็นหนังสือเล่มใหม่ของเขา ซึ่งผมก็ไปงานเปิดตัวของเขาด้วย ก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ อ่า The Magical Rule of Three นี่เป็นหนังสือเล่มล่าสุดของเขาที่เปิดตัวมาไม่นานนี้เอง ผมได้ไปงานเปิดตัวหนังสือของเขา แล้วก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยกับเขาด้วยนะครับ ผมก็ได้อัดวิดีโอตรงนั้นเนี่ยมาด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะให้เพื่อนๆทุกท่านไปรับชมกันนะครับ นี่มีลายเซ็นด้วยนะครับ หนังสือเล่มนี้บอกไปก่อนนะครับว่าอ่านจบแล้วเหมาะสำหรับคนที่ อยากที่จะประกอบธุรกิจ อยากที่จะหารายได้เสริม อยากที่จะประสบความสำเร็จนะครับ หนังสือเล่มนี้สรุปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดหลายเล่มมากเลย ทุกเล่มของผมได้ลายเซ็นหมดแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาคุยเรื่องของเรากันนะครับ ก็คือว่าผมได้มีโอกาสไปคุยกับคุณมาริโอนะครับ ซึ่งเป็นนักเทรดระดับโลกเลยนะฮะ ซึ่งโอกาสที่เจอนักเทรดระดับเนี้ยหายากมากๆเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าผมตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าเขาให้เวลาผมคุยกับคุณมาริโอเนี่ยน้อยมากนะครับ แล้วก็ผมทำเขา late นิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นบทสัมภาษณ์เนี่ยผมอาจจะกระตุกกระตักนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่องครูแบงค์สอนเทรดด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูบทสัมภาษณ์ลับของผมกับคุณมาริโอกันครับผม
สวัสดีครับคุณมาริโอซิงนะครับ ตั้งแต่มานี่ผมติดตามเพจมาค่อนข้างเยอะนะครับเพจของคุณนะ แล้วก็เห็นว่าตั้งแต่ที่มาไทยเนี่ยคุณได้ไปมูลนิธิต่างๆนะครับ ผมก็เลยอยากถามว่าคุณชอบอะไรที่สุดของประเทศไทยครับ
Wow. The first thing I want to say is I love the people. All right. I think Thailand is very different from many countries because um, most countries are very transactional. Transactional meaning, oh, what can you do for me? What can I do for you? The Thai people, the culture here, I think is more warm. It is more sincere, right? And that's really one of the things that always brings me back to Thailand. It is the people.
คำถามต่อมานะครับ คุณเป็นอ่าเป็น ซี อี โอ ของ Fullerton Market นะครับ แล้วก็เป็นนักเทรดด้วย ผมก็เลยอยากถามว่าระหว่าง Forex Stock อ่า Gold
Yeah.
Crypto อ่า Oil คุณชอบอะไรมากที่สุดในการเทรด
So like all here, I think maybe a bit of my history, uh, Bank, is that I started trading the Forex market. So my first love has always been the Forex market. The Forex market is still the largest financial market in the world. In fact, if you look at all the different asset classes, right? Forex today still trades close to seven trillion U S dollars in one day. So this is my first love. But at the same time, I realize that many people are trading other things. I would like to give them the right knowledge in all my books to ensure that they succeed in all asset classes.
คำถามต่อไปของผมก็คือระหว่างเทรดเนี่ยระหว่างเรื่องของ fundamental and technical
Mm.
ให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันครับ
Very good question. I think to be a successful trader or investor, you need both. I've seen many people in the trading world. Some people focus more on technical, some people focus more on fundamental. One of my sayings in one of my books, the first, first one or two books, I have a saying that says, fundamentally driven, technically executed. What it means is, is that you need fundamentals to tell you the direction. So you need direction first. Should I buy or should I sell? As an example, right now, I would only buy dollar yen because dollar yen is going in an uptrend. So direction is important. Fundamentals tell you direction. But technicals will tell you the entry point and the exit point. So both are important.
แล้วมีคำแนะนำสำหรับ new trader อย่างไรบ้างครับ นักเทรดมือใหม่
Well, my first advice is to get yourself educated. Okay? Most people, they just want to earn money. So they will just chase the opportunity. Oh, this opportunity, give me more money, give me more money, give me more money. But you need to invest in yourself first. Because if you don't invest in yourself, even if you make money, you will lose all of it. So you need to upgrade your mindset first, invest in yourself. Step one.
โอเค
I have part two. So part so, so part one is investing yourself. Part two is if someone says, Mario, how can I achieve success in the financial markets? Then they need to read one of my, uh, chapters. I have something called the three laws of successful trading. They must understand strategies, money management, state of mind.
State of mind.
Very good.
โอเค ทีนี้คำถามต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเด็กไทยนิดนึงครับ เพราะว่าเด็กจบใหม่ช่วงเนี้ยมีคน inbox เข้ามาถามผมเยอะมากเลยว่า อยากจะเป็นเทรดเดอร์อยากเป็นผู้ประกอบการอ่าคุณมาริโอซิงมีคำแนะนำอย่างไรให้เด็กจบใหม่พวกนี้บ้างครับ
Well, that's the, the, the advice would be the same thing, as in, you see, most new people, they want to earn money. They want a good lifestyle. All these are important. The first thing is always to invest in yourself, to understand. Education is the most important. So my first advice to them, go read all my four books.
แล้วหลังจากนั้นก็คือว่าสำหรับคนที่จะเป็นเทรดเดอร์ full time ต้องมีอะไรบ้างนะครับ มีการอยากให้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเทรดเดอร์ full time ครับเพราะคุณมาริโอซิงก็ถือว่าเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จใช่ไหมครับผมก็เลยอยากจะให้มาแชร์กับคนที่อยากจะมาเป็นเทรดเดอร์ full time ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ
Yeah, I think this is a, uh, most people think the word full-time trader is very sexy. I want to, to change the question. We need to educate people uh, that it's not about being a full-time trader. It is about earning a full-time income on your way to financial freedom. So let me explain what I mean by that. You should start part-time first. Have your job, if you have a job, right? You've got income in your job, start trading small. And then if your trading income is able to replace your full-time income, then you can drop your job and then you can go trade full-time. But you don't jump in straight. You need to balance your life first because trading is a journey.
Very good. โอเค ทีนี้คำถามของผมต่อไปก็คือสำหรับเทรดเดอร์ที่เทรดอยู่แล้วนะครับ แล้วอ่าเสียกับตลาด Forex เนี่ยค่อนข้างเยอะ รู้สึกหมดไฟ มีความอ่ามีอ่ามีคำแนะนำอะไรบ้างครับ ให้เทรดเดอร์เหล่านั้นเนี่ยมีไฟมากขึ้นในการที่จะเทรดนะครับ
Yeah, I think that's a great question. I'll, I will start by saying this, okay? Your past doesn't equal your future. I think it's a very important statement. Your past doesn't equal your future. Many people think because I have failed in the past, I will continue to fail in the future. That is something that we have to break the mindset. We must always tell people you are unstoppable. You need to always be growing your mindset. If you fail in the past, it basically means the rules that you used in the past are wrong. Change the rules, go towards the rules of success, and you can always come back again. The part two to that question, because yes, once people get the motivation, okay, I think I will learn new rules. The next question they will have is, how? What is my best way of success? The best way is to find a mentor.
Someone who has the results that they want, copy the mentor, because the mentor has been there and done that. Learn from the mentor.
คำถามต่อมานะครับก็คือคุณมาริโอเนี่ยเป็นนักเขียนเป็น ซี อี โอ เป็นเทรดเดอร์นะครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้มีเขียนอยู่แล้วว่ามีการบริหารเวลาอย่างไร แล้วก็ผมอยากจะถามคุณมาริโออีกครั้งหนึ่งว่าด้วยความที่คุณเป็นหลายอย่างมากๆเลยเนี่ยมีการจัดการกับชีวิตประจำวันอะไรยังไงบ้างครับ
Well, you're asking all the good questions. The, the first thing I want to say is that I'm very passionate about life. I think God has given us this one life, and it's important that we fulfill our potential. That's the first thing I want to say. The second thing I want to say is that it is impossible for me to do all these things without a great team, without a great family. So a great team and a great family keeps me balanced, and it allows me to, to, to do more things. So we need both. We need a great family, we need a, a great team. You need great business partners, great colleagues that we can all move forward together.
Good. Last question.
Sure.
อ่าเรื่องของความประสบความสำเร็จนะครับ ผมอยากให้สรุปเหลือเพียงแค่ข้อเดียว ที่จะประสบความสำเร็จ คุณมาโรคิดว่าข้อไหนที่สำคัญที่สุดครับ
<laughs> The only one important rule to become successful. If I have to choose one rule, it's called belief. You must believe in yourself. Most people do not believe that they can be successful. Most people, their main belief is, I cannot reach there. I am not good enough. Most people have a, a sentence inside their heart, I am not good enough. They need to change this belief. It's only a belief. Why are you believing this lie? Switch your belief. Look at people who are successful. Look at people who have come down from zero and they have become successful. The belief is the most important thing to change.
ครับขอบคุณมาก Thank you very much.
Thank you, Kun Bang.
For this
Thank you so much.
ครับหมดคำถามแล้ว
Good question.
ขอบคุณมากค่ะขอโทษนะ
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับ <laughs> ต้องบอกว่าผมเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ทั้งเรื่องของภาษาแล้วก็เจอคุณมาริโอด้วยนะครับคำถามที่จะถามเนี่ยจึงมีจำกัดนะครับ ตามจริงผมทำเขาเลทไปด้วยนะฮะ ตรงนี้เนาะ ก็หวังว่าการได้พูดคุยกับนักเทรดระดับนี้นะครับ อาจจะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้เปิดมุมมองอะไรใหม่ๆนิดนึงนะครับ ซึ่งผมก็รู้สึกประทับใจมากนะครับ กับการที่เจอคุณเมโลแล้วก็จากการที่พูดคุยกับเขา แล้วก็คำตอบที่เขาตอบคำถามของผมนะครับ หลายๆข้อนี่คือถือว่าประทับใจมากๆเลยนะครับ <coughs> แต่ก็เรื่องความคิดของเขาเรื่อง mindset ของเขาทั้งหมดเนี้ยตามจริงมีเขียนอยู่ในหนังสือของเขาแล้วนะครับ ถ้าใครอยากที่จะเจาะลึก ลงลึกว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยเขาตีความหมายว่าอะไรยังไงก็สามารถซื้อหนังสือของเขามาอ่านก็ได้นะครับ อย่างเช่นที่ผมแนะนำก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ Unlocking the World's Largest Financial Secret อันนี้สำหรับมือใหม่เลย แล้วก็หนังสือที่เขาเปิดตัวเล่มใหม่นะครับ ก็คือ The Magical Rule of Three ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ mindset ที่จะประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า mindset เนี่ยสำคัญมากนะครับ อย่างที่บอกก็คือคุณมาริโอเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับกลยุทธ์เนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกับทั้งหมดอ่าถ้าใครอ่านในหนังสือของของเขานะครับ ทั้ง Unlocking the World ก็ Magical Rule of Three เนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับ strategy คือกลยุทธ์เนี่ยประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็การบริหารความเสี่ยงนะครับ หรือว่า money management เนี่ยอีกประมาณหนึ่งและอีกประมาณครึ่งหนึ่งเนี่ยคือ mindset ครับ เพราะฉะนั้น mindset เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการเทรด Forex การลงทุนการประกอบธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ mindset นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ สิ่งแรกที่คุณมาริโอบอกผมก็คือ หนึ่ง ก็คือศึกษาเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองก่อน ปรับ mindset ตัวเองก่อน แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง นี่คือสิ่งที่ผมได้จากคุณมาริโอนะครับ belief สำคัญมากนะครับ ความเชื่อ ถ้าคุณไม่มีความเชื่อเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็ไม่มีแรงขับเคลื่อน พลังงานมันไม่พอ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความเชื่อก่อน เชื่อมั่นก่อน เชื่อว่าทำได้ก่อน แล้วคุณจะมีพลังงานที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะประสบความสำเร็จนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนรู้จากคุณมาริโอ สิ่งสำคัญจริงๆ ก็คือเรื่องของการเรียนรู้กลยุทธ์ในการเทรด กลยุทธ์ในการบริหารเงิน และกลยุทธ์ในการบริหารอารมณ์ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ หัวใจสำคัญนี่คือการบริหารอารมณ์อย่างที่ผมบอกไปอยู่แล้วนะครับ ว่ากลยุทธ์ดีแค่ไหนก็แล้วแต่อารมณ์มาพังทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องมีหลักการในการบริหารอารมณ์นะครับ Money Management คือสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว กลยุทธ์ก็คือสิ่งที่ทุกท่านก็มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่พูดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการบริหารอารมณ์นั่นเอง ซึ่งการบริหารอารมณ์เนี่ยผมบอกเลยไม่ใช่เรื่องง่าย นี่คือเรื่องที่ยากที่สุดแล้วนะครับในการเทรด ก็ตอนนี้ได้ตอนนี้เสียเราจะมีวิธีการบริหารอารมณ์ยังไง ถ้าเรารู้สึก down ลงมารู้สึกไม่ดี เราจะมีเราจะมีแรงขับเคลื่อนให้มันกลับไปในทิศทางบวกได้อย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับผมซึ่งมันก็เป็นธรรมชาติของ Forex อยู่แล้วมีได้มีเสียนะครับส่วนเรื่องกลยุทธ์เขาไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ก็จากที่ผมคุยเขาเขาก็จะเน้นไปทาง Fundamental นะครับอ่าเทรดตามแนวโน้มตามพื้นฐาน แล้วก็ใช้เทคนิคหาจุดเข้านะครับแล้วก็แค่นั้นเองนะครับก็ตีตีเส้น trend line ใน time frame ใหญ่ๆนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ไม่ค่อยถนัดเรื่อง Fundamental หลังจากนั้นก็หาจุดย่อแล้วก็ เลือกที่จะ follow ตามเทรนไปตาม technical ที่ท่านมีนะครับหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของ money management ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วนะครับก็อยู่ที่ความเสี่ยงที่ท่านยอมรับได้ มีจุด stop loss ชัดเจนนะครับ ส่วนที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของ state of mind นะครับ ก็คือเรื่องของอารมณ์เรื่องของจิตใจทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องมีการบริหารเรื่องของอารมณ์เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการเทรดเนาะ อันนี้คือสิ่งที่ได้คุยกับนักเทรดที่ประสบความสำเร็จนะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าใครอยากรู้วิธีการบริหารอารมณ์ทำอย่างไรนะ ผมก็แนะนำเหมือนเดิมครับหนังสือเล่มนี้ Unlocking the World Largest เนี่ย อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารเงินการบริหารอารมณ์ซะส่วนใหญ่นะครับ เรื่องของเทคนิคเนี่ยจะอยู่ในเล่มนี้นะครับ สิบเจ็ด กลยุทธ์ในการเทรด ซึ่งเล่มนี้ผมแจกไปค่อนข้างเยอะแล้วคาดว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยน่าจะอ่านไปแล้ว เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดเยอะนะครับเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ เล่มนี้ขายดีที่สุดแล้วนะครับ แนะนำเล่มนี้เล่มนี้นะครับมันเป็น basic แต่นั่นแหละครับ basic เนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะ Unlocking Unlocking the World Largest Financial Secret นะครับ แล้วก็ เอา สอง เล่มนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็เล่มนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของสุดยอดความลับแห่งความสำเร็จของนักเทรดระดับโลกนะครับ ก็จะเป็น case study ต่างๆ ก็เอาไว้เรียนรู้นะครับ ประกอบการตัดสินใจพัฒนา mindset ด้วยนะครับผม แล้วก็เล่มสุดท้ายนะครับ เล่มใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งวางจำหน่ายนะครับ เพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ก็คือ The Magical Rule of Three นะครับ กฎมหัศจรรย์ของเลข สาม ก็จะเป็นเรื่องของความประสบความสำเร็จ ท่านจะมีความคิดอย่างไรในการที่จะประสบความสำเร็จ องค์ประกอบที่จะทำให้ท่านเนี่ยมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จมีอะไรบ้างก็อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นการพัฒนา mindset นะครับ ก็แนะนำเนาะ เพราะว่า การที่จะเป็นนักเทรดเนี่ยเราจะเรียนกลยุทธ์อย่างเดียวเนี่ยมันมันไม่ได้ใช่ไหมฮะ เพราะว่านักเทรดระดับโลกอย่างคุณเมโลเขาบอกว่ากลยุทธ์เขาไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เขาจะเน้นเรื่องของ state of mind ก็คือเรื่องของ mindset ซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นเทรดเดอร์เนี่ยนอกจากที่จะเรียนกลยุทธ์แล้วแล้วเราก็ต้องเรียนวิธีการบริหาร mindset ให้มันเหมาะกับที่จะเป็นนักเทรดมืออาชีพนะครับ เราถึงที่จะออยู่ตลาดนี้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับผม โอเค คลิปนี้เนี่ยผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ บอกไว้เลยว่าผมตื่นเต้นมากๆเนาะที่มีโอกาสได้พบเจอกับนักเทรดระดับโลกขนาดนี้นะครับ ซึ่งคุณมาริโอเนี่ย หนังสือของเขาเนี่ยเป็นหนังสือเล่มแรก ๆ ที่ผมอ่านเลย ตั้งแต่ผมเริ่มเทรด Forex ใหม่ๆนะครับ ตั้งแต่ยังเทรดไม่เป็นเลยอะตั้งแต่ยังเทรดไม่เป็นเลย ผมเจอหนังสือเล่มแรกของเขาก็คือ สิบเจ็ด กลยุทธ์เนี่ยเป็นหนังสือที่ทำให้ผมเทรดเป็นนะครับ แล้วผมก็ต่อยอดมาอ่านหนังสือของเขา Unlocking the World Largest นะครับ เป็นหนังสือเล่มแรก ๆ เลยที่ผมอ่านและทำให้ผมเทรด Forex เป็นนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณเมโลมากเลยนะครับผมที่ทำให้ผมอยู่ในตลาดนี้นะครับ แล้วผมก็ได้รีวิวหนังสือของเขาจนสุดท้ายได้รับเชิญไปงานเปิดตัวและได้นั่งพูดคุยกันแบบว่าแบบ private สองคนเลยนะครับ เป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆเลยนะครับผม แล้วผมก็ได้นำ สิ่งที่ผมพูดคุยมาแชร์กับเพื่อนๆ นักเทรดทุกท่านนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยเนาะก็บางท่านอาจจะได้ความคิดที่จะไปพัฒนาตัวเองต่อไป หรืออาจจะได้กลยุทธ์ในการเทรดต่อไปนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมโอเค คลิปนี้ผมไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ตื่นเต้นมากๆเลยก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องครูแบงค์สอนเทรดนะครับมีความรู้ดีๆกับ Forex มากมายนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับผมครูแบงค์นะฮะครูพิเศษสอน Forex สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ